โอเค ตอนนี้นะคะเรามาดูการคัดลอกลิงก์แบบที่สองนะคะ ง่ายๆเลยหลังจากที่เราเข้าไปดูตำแหน่ง การจัดวางของทีมงานคนใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่าอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ตอนนี้เราก็สามารถนะคะเข้าไปที่ลิงก์เชิญหรือว่าคำว่าเชิญนะคะกดเข้าไปเลย อ่า เมื่อกี้นะคะเรากดลิงก์เฉยๆใช่ไหมคะ กดลิงก์เฉยๆเราก็จะได้ลิงก์เชิญหรือลิงก์สมัครสมาชิกอะค่ะ ได้ง่ายๆเลยแต่แบบที่สองนี้นะคะเราจะลองทำ ลองสร้างนะคะ สร้างคำเชิญ โดยลิงก์เชิญของเรานะคะ ก็อันนี้ก็จะดูเป็นแบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะง่ายๆเลยนะคะที่เขาบอกว่าชื่อ เราก็สามารถนะคะ ทักทายอ่าทักทาย คนที่เราจะ ส่งลิงก์ให้นะคะสมมุติว่าเขาชื่อคุณดาวเราก็อาจจะบอกว่าสวัสดีคุณดาว หรือ เขาเขาอาจจะอีกชื่อหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม็ก คุณไก่ นะคะคุณชายคุณแจ๋วคุณจิ๋วคือคือคือสามารถกำหนดนะคะบอกชื่อเขาไปได้เลยนะคะมันจะดูเป็นมืออาชีพเพราะว่าคนที่เราจะส่งให้สมมุติเขาเป็นเขาชื่อคุณดาวแล้วเรากำหนด นะคะเขียนชื่อเขาลงไปเนี่ยดูมันเป็นมืออาชีพแล้วเขาจะมีต่อมเอ๊ะหรือมีความสนใจเกิดขึ้นนะคะจากปกติเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ดีมากๆเลยนะคะอาจจะใส่ชื่อเข้าไปนะคะสวัสดีค่ะคุณดาวนะคะโอเคแล้วข้อความนะคะตรงช่องข้อความเนี่ยค่ะทุกคนสามารถใส่ข้อความคำคอนเทนต์หรือแคปชั่นนะคะที่เราจะเชิญชวนเพื่อนของเราอะค่ะเข้ามาสนใจหรือเข้ามาดูข้อมูลสมัครสมาชิกกับ Crowd วัน นะคะเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยโดยพิมพ์เข้าไปค่ะอ่ะ ของดาวนะคะ ตรงนี้ก็ พิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเราพิมพ์เข้าไปแล้วแล้วก็อาจจะใส่เบอร์โทรนะคะเพื่อที่ให้เขาติดติดต่อ ตัวเรากลับมานะคะถ้าเขาสนใจหรืออยากขอความช่วยเหลือนะคะเราก็อาจจะใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปด้วยได้นะคะหลังจากที่เราใส่ชื่อใส่ข้อความเรียบร้อยนะคะวางฝั่งซ้าย นะคะ เราก็กดคำว่าสร้างลิงก์เชิญนะคะพอเรากดคำว่าสร้างลิงก์เชิญเรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูค่ะมาเลื่อนมาข้างล่างนะคะอ่าเราก็เลื่อนมาข้างล่าง พอเลื่อนมาข้างล่างนะคะก็จะมีคำว่าลิงก์เชิญของฉันอ่าทุกท่านก็คัดลอกลิงก์เลยค่ะ สมมุติว่าเรา อาจจะส่งให้คุณดาวใช่ไหมคะ อยู่ฝั่งซ้ายของเราอ่าเราก็กดคัดลอกลิงก์เลยนะคะ อ่า แตะนิดเบาเบาๆนะคะ เขาก็จะติดขึ้นมาละ นะคะ หลังจากเราคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้ว เราก็ไป ส่งให้เขาอีกทีนึงนะคะ อาจจะส่งไปที่ ไลน์ ไลน์ส่วนตัวของเขาหรือ Messenger ของเขานะคะ แล้วกดวาง อ่า ถ้ากดวางนะคะ ก็จะเป็นลิงก์ แบบ อ่า แบบเปล่าๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นลิงก์แบบนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่านะคะ เราอยากจะ อ่า ให้ดูเป็น เป็นมืออาชีพนิดนึง เราก็อาจจะบอก นะคะ กล่าวนิดนึง นะ ทักทายเขานิดนึง สวัสดีค่ะ ขออนุญาตส่งลิงก์เชิญ เพื่อ ให้คุณพี่ สมัครสมาชิกฟรีเข้าไปดูระบบ ของ Crowd วัน นะคะ อ่า เข้าไปดูระบบนะคะ ของ หลังจากที่เรานะคะพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ทุกท่านอาจจะกำหนดคำคอนเทนต์ของท่านเองได้นะคะ อย่างนี้ก็จะดูเป็นมืออาชีพ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราส่งให้เพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนเขาเข้าไป กดลิงก์ดูนะคะ จะ มีคำเชิญของเราเกิดขึ้น เห็นไหมคะ ก็จะมีคำเชิญของเราที่เราเขียนที่เราระบุไว้ นะคะ เป็นคำคอนเทนต์ของเราอะค่ะ ไปที่หน้าจอของเพื่อนเลยนะคะ แล้วพอเขาอ่านเสร็จเรียบร้อยดูข้อมูลแล้วเราเขาอยากจะเข้าไปดูนะคะ อยากจะเข้าไปสมัครสมาชิกนะคะ เขาก็กดไปที่ Join Crowd one Now เห็นไหมคะ เขาก็กดไป พอกดเข้าไปปุ๊บนะคะ อ่า ก็จะเป็น หน้า Sign up นะคะ ก็คือการคีย์สมัครข้อมูลเข้าไปนะคะ username เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลย แต่แบบนี้จะเป็นดูเหมือนมีมือเป็นมืออาชีพขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่สองนะคะ ลองทำกันดูเนาะ